สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเปลี่ยนสเตอร์นะครับ นี่ทุกคนเห็นไหมฟันสเตอร์มันหมดแล้วนะครับ นี่ทุกคนเห็นไหม ฟันตรงเนี้ย จะไม่มีแล้วนะ ถ้าขี่ไปอีกสักหน่อยนี่ก็คือแบบโซ่จะตกเลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะให้ ความรู้สักเล็กน้อยก่อนนะทุกคนทุกคนเห็นตรงนี้ไหมเนี่ยตัวเลขตรงเนี้ย420เนี่ย อันนี้ก็คือความหนาของสเตอร์นะครับ เวลาไปซื้อสเตอร์เนี่ยมันจะมี420กับ428นะครับเนี่ยให้ดูตัวเลขตรงนี้ด้วยนะทุกคนแล้วก็ดูว่ามันมีกี่ฟันนะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือฟันหน้าอันนี้ก็คือฟันหลังนะครับ อันนี้ผมซื้อฟันหลังมา35ฟันนะครับเขาก็จะบอกเรา รายละเอียดต่างๆนะครับของยี่ห้อเวฟนู่นนี่นั่นนะครับเราก็บอกไปมันก็จะมี ของแท้กับของเทียมนะครับของเทียมถ้าเราเอามาใส่มันก็จะหมดเร็วนะครับแต่ของแท้มันก็จะหมดช้าหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปลี่ยนกันเลยทุกคน ขั้นตอนแรกเนี่ย ขัน ไอ้ตรงนี้ออกก่อนนะทุกคน น็อตสเตอร์เนี่ยครับเพื่อความง่าย ถ้าล้อมันจะวิ่งเนี่ยให้เข้าเกียร์ไว้นะทุกคน เมื่อกี้พี่กิก็ลืมเข้าเกียร์เนี่ยมันจะทำให้ มันยากมันล้อมันจะได้ไม่หมุน แกะสเตอร์หลังเสร็จแล้วก็ ไปแกะสเตอร์หน้าครับทุกคน โอเค อันนี้เราใส่เกียร์ไว้นะครับ ก็ใช้ น่าจะเป็นเบอร์10นะ เบอร์10คันเหมือนเดิม
เดี๋ยวมันจะงัดค่อยๆ
โอเคเมื่อเราขันสเตอร์ทั้งหน้าทั้งหลังออกแล้วนะครับแล้วก็ มาถอดล้อหลังออก ของพี่กินนี่จะใช้ประแจเลื่อนตัวเดียวเลยนะทุกคนถ้าใครมีเบอร์19เบอร์14จับก็ ดีนะทุกคน แต่พี่กิต ไม่มีนะครับใช้ประแจเลื่อนเลย ก็ดึง เขาออกมาเลยครับ จากนั้นก็ ขันสเตอร์ น็อตสเตอร์ออก ทุกคนดูฟันเถอะ หายหมด <laughs> แทบที่จะหายหมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากัน ว่าเป็นยังไง ข้างหน้าก็ เหลือน้อยเหมือนกันนะครับ แต่ข้างหน้ามันจะหนาหน่อย
อันนี้มันให้โซ่มาด้วยไหมอ้วน
ให้หมด ชุดหนึ่งเลย
หมายถึงก็เปลี่ยน ไปหมดเลย
ใช่ โซ่เนี่ยเราก็ต้อง เปลี่ยน
มันเป็นเกียร์ไหนล่ะ
โซ่มันจะมีที่กัดไว้อยู่นะครับ ถ้าใครมีครีมก็จะดีมากนะทุกคนแต่พี่กิจไม่มีนะครับ
ระวังโดนมือตัวเอง
ต้องระวังแล้ว
ระวังโดนเล็บ นะ
นี่แล้วไม่มีครีมมันยากตรงนี้แหละ ครีมมาจันว่านั่นวะ ไก่ข้วงเขาก็พอดี นี่ทุกคนเห็นไหมมันจะเป็นกิ๊บ หนีบโซ่ไว้นะครับ สลักมันแล้วเราก็ แกะมันออก นี่เรียบร้อย แล้วก็ถอดโซ่ออกมา เกี่ยไหนเลยเนี่ย โอเค ก็ถอดโซ่ หลังสเตอร์หน้าก็จะมีกิฟ อันนี้ไว้อยู่เหมือนกันนะทุกคนแล้วก็แกะ ให้มันตรงร่อง นั่นนะ เขาจะมีร่องของเขาอยู่นะครับ หมุนให้ตรงล็อก แล้วแกะออกมาเลย นี่ สงสัยจะไม่ได้เปลี่ยนนานให้อยากออกซะด้วย โอ้โหทุกคนดูดิ นี่ไม่ได้เปลี่ยนมานานมากเลยนะครับเนี่ย
แต่ซื้อรถ
น่าจะความซื้อรถหรือเปล่านะเนี่ยอันนี้เป็นรถของพี่สาวพี่คิดนะครับ ดูดิ ทุกคนจนดูตรงเนี้ยเป็นสนิมเลย นานจัดอะปกติแล้วสเตอร์หน้าเนี่ย มันจะไม่ค่อยสึกขนาดนี้นะทุกคนดูดิอันนี้สึกแทบจะไม่เหลือฟันเลยเดี๋ยวพี่คิดจะเปรียบเทียบกับของใหม่ให้ดูนะ เดี๋ยวเรามาแกะดูของใหม่กัน นี่ทุกคนเห็นไหม ของใหม่นี่จะหนากึกเลยนะครับนี่ของแท้นะทุกคน DID 14 ฟันนะครับ ดูใส่กันดิทุกคน เรียกว่าผ่านการใช้งานมาแบบ หลายปีครับ แล้วก็ ใส่ของใหม่เข้าไปก่อน หันด้านที่มีโลโก้ DID ออกมานะทุกคน เนี่ยเห็นไหมเขาเข้ากลิบ แล้วเราก็ใส่ กิ๊บล็อกของเขาเข้าไปเหมือนเดิม นี่แล้วก็ หันกิ๊บล็อก ให้ตรงกับช่อง จากนั้นก็ขันน็อตเบอร์ 10ไปครับ เดี๋ยวเราใส่สเตอร์หลังกัน นี่ก็เป็นสเตอร์หลังนะครับ คนดูก้านดิ ดูครับ นี่ของแท้นะทุกคน35ฟัน อย่างหนาอย่างดี มีตราสัญลักษณ์ DID ด้วย
คือยี่ห้อเหรอ
ใช่ ของมียี่ห้อ ถ้าของธรรมดามันก็จะไม่มียี่ห้อ
ทำไมมากับรถทำไมเป็นของธรรมดา
ไม่รู้เหมือนกัน โอ้มีอยู่นี่ไง Made in Thailand ไม่รู้แต่ของ DAD มันมีชื่อเสียง ความ ทนความหนา อะไรเงี้ย มันเป็นอะไร มีชื่อเสียง เบอร์14ขัน ตอนขันสเตอร์เนี่ยทุกคน ขันพอตึงมือก่อนนะครับตัวแรกแล้วก็อย่าขันข้างกันอย่างนี้นะทุกคนให้ขันตรงข้ามนะครับ ไม่งั้นเวลาเราเอาไปใส่แล้วมันจะเหมือน งูลอยน้ำนะทุกคน มันจะไม่เสถียรนะครับมันจะไม่ balance เราต้องขันน็อตตัวตรงข้ามนะครับแล้วก็ ค่อยมาขันตัวนี้ ขันน็อต อะไรก็ช่างนะทุกคนให้ขันตรงข้ามนะครับอย่าขันข้างกัน ไม่งั้นมันจะเข้าไม่ balance นี่ให้ขันตรงข้าม ก็ขันตรงนี้ พอตึงมือ เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวเราจะไป ขันแน่นตอน ใส่ล้ออีกทีหนึ่งนะครับมันจะได้ไม่เคลื่อน เราโซ่เนี่ยเราจะใส่ทีหลังนะครับเราจะใส่ล้อเข้าไปก่อน ใส่บูทนะทุกคนเมื่อกี้บูทก็หลุดออก ใส่บูทอันนี้คือยางกระชากนะครับต้องใส่นะทุกคนไม่ใส่ไม่ได้ยางกระชาก อันนี้ก็คือบูทนอก ใส่ นี่ก่อนนะทุกคน หางปลา ก็ใส่เพลาเดี๋ยว
ยกได้ไหม
ยกได้ เดี๋ยวนะ ใส่เพลา ตัวแรก ยก ตัวข้างนี้ก็มีบูทเหมือนกันนะทุกคนใส่บูทเข้าไป
อันนี้คืออันไหนเนี่ยอ้วน ยาง
ตัวไหนนะ
นี่
อันนี้
อืม
น็อตเพลา โอเค พอใส่แบบนี้ก็ ใส่หางปลาข้างนี้ครับ ใส่หางปลาแล้วก็ขันน็อตเพลา แล้วก็ ใส่ มือลิง เบรกหลัง อ้วนมือกล้องเนี่ยมันได้ความรู้เยอะนะเนี่ย ต่อไปรถพังเนี่ยมันซ่อมได้หมด มันเหี่ยวหมดแล้ว
จะทำเองทำไมมีผัวก็ใช้ผัวดิ
เหมือน ยีนั่นนะเห็นไหมทำลงช่อง เก่งจัด โอเค ถ้าเราใส่ ประกอบล้อเรียบร้อย แล้วก็ มาใส่โซ่ครับ โซ่เนี่ยมันจะมีน้ำมันมาให้นะทุกคนไม่ต้องไป หยอดเพิ่มนะครับ เนี่ยพี่กิตเอาฝาครอบโซ่ออกเนี่ยถ้าเราไปหยอดน้ำมันเนี่ย กระจายหมดนะทุกคนแต่ถ้ามีฝาครอบโซ่แล้วหยอดน้ำมันเนี่ยมันจะดีมากนะครับมันจะทำให้โซ่ลื่นไม่ค่อยเสียดสีกัน โซ่ก็จะไม่ค่อยสึกเร็ว ไม่ค่อยหมดเร็ว โอเค นี่นะทุกคน ถ้าอยากได้สั้นนะตัดก็ได้นะทุกคนเนี่ยอย่างเช่นเขาให้เรามายาวไปเนี่ยเราต้องตัดครับ เดี๋ยวพี่กิตดูก่อนนะครับว่า มันจะต้องได้ตัดไหมผมว่าต้องได้ตัดอยู่นะ กี่ข้อเนี่ย ตัดออก
สองข้อ
หนึ่ง ต้องตัดตรงนี้ ถอด <laughs> เสียบลงคอ เสีย โซเลยนะ ไปเมื่อไหร่ไขควงกู ไม่ไปว่ะอ้วน มึนเลยวะ
อย่างดีนะ
สมชื่อว่าอย่างดี ออกง่ายออกเคียนให้ เปลี่ยนเมื่อมือผู้ขา จิตพ่อมักสมรส
อืม
เปลี่ยนอะไรล่างออกงานไปเลย นี่เพื่อนอูทำท่า จากนั้นก็ใช้ ข้อต่อเนี่ยทุกคนที่เขาให้มา ใส่เข้าไป ออกก็ยากแล้วใส่ยังไม่ยากอีก จากนั้นก็นี่เลยครับ ใส่กิ๊บเข้าไป ปิด แค่ละอ้วนมันจะลำบากเราไม่มีครีม นี่แหละทีนี้ โอเค พอเรา จำเลยยัง จำแล้วนะ
เก็บไปรู้ด้วยเหรอ
เนี่ยพอเราใส่เข้าไปจำแล้วก็ เอามันให้ใส่แป้น DAD ด้วยนะ มึงจะใส่ได้เหรอ ไม่ได้มั้ง
ไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่
อ๋อมันมีให้สองแบบ แบบเอาข้อโซ่ใส่หรือจะเอาเป็นข้อนี่ใส่ เพื่อเป็นเครื่องหมาย ว่าข้อต่ออยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยว่า
อืม
ไม่ต้องหรอกก็ แต่พี่กิจจะใส่กิ๊บล็อกเหมือนเดิมนะทุกคน เราก็ไม่ต้องไปใส่แปลกแหวกแนวหรอกเราไม่ได้ไปโชว์ใคร
แค่คลิปล็อกก็รู้แล้ว เดี๋ยวมันจะโดนนิ้ว
นี่ โอเค นี่นะทุกคนเห็นไหมเราใส่ กิ๊บล็อกเรียบร้อย แล้วก็ได้โซ่แล้ว จากนั้นเราก็ นำโซ่ ใส่ครับผม ระวัง สับมือตัวเองด้วยนะครับ นี่เราก็ใส่โซ่ของเราเรียบร้อย จากนั้นก็ ขันแน่นก่อนอันดับแรกเดี๋ยวลืม ขันข้างหน้าก่อน โอเค เรียบร้อยแล้วนะทุกคนจากนั้นเราก็มา ตึงหางปลาครับผมขั้นตอนเกือบจะเสร็จแล้วนะครับ เราก็ดูว่าเราต้องการความตึงของโซ่อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะพี่กิตจะเอาประมาณนี้นะครับ ล้อตรง หมุนดูด้วยนะทุกคนโซ่ตกไหม โอเคโซ่ไม่ตกแล้วก็ขัดแน่นเลย ตึงไหมวะ ก็พอดีอยู่นะ เสียงเพราะกว่าตัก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  สุดท้ายจริงๆแล้วทุกคนก็คือ ปิดตรงนี้ไว้ครับ เหมือนเดิมนะทุกคนข้างหน้า
อือหือ คืออะไรสนิม
พวกนั่นแหละ ไอ้พวก ขี้ อะไรต่างๆแล้วก็ เก็บสะสมไว้ในนี้ มันไม่เคยได้รับ การดูแล เอาละทุกคนเล่นเอาเหงื่อตกอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับการเปลี่ยนโซ่ใครที่ไปเปลี่ยนอยู่ร้านช่างจะคิดราคา แพงก็อย่าไปว่าช่างเลยทุกคนมันก็เปลี่ยนยากอยู่นะครับขนาดพี่กิตซื้อมาเปลี่ยนเองก็ยังแบบใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะครับเดี๋ยวพี่กิตก็จะซอยคลิปให้มันกระชับกว่านี้นะครับเอาละครับถ้า พี่กิตก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะถูกใจด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe พี่กิตด้วยนะครับและเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ